เอาบุญมาฝากค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะคะ
บุญด้วยกันนะคะ
ด้วยกันนะคะ
สาธุค่ะ
ภายนอกและภายในอาคารนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ เบื้องหน้าด้วยค่ะ เอาบุญมาฝากทุกคนในกลุ่มไลน์ทุกคนเลยค่ะทั้งในเฟซบุ๊กทั้งใน YouTube ทุกช่องเลยค่ะเด้อ
Hvad er det, du laver? Det er klatten eller der er værd eller hvad? Bare på. Lad det sidde lidt, og så gør det her. Men du kan have nogle skræmt med en godt
นี่ชัดดี วิดีโออันนี้ชัดดี
ชัดไหมคะ
ชัด
เดี๋ยวจะไปลงเดี๋ยวสิไปดิน ไปสารมันเด้อ
จะไปสานต่อ
จ้ะ
อัดแม่น้อยอัดนั่น เย้
อันนี้ด้วยนะคะ
รับบุญละเอียดนะคะ บุญทาสี
อันนี้เดี๋ยวไปเอาเสียงใส่แม่มน
จ้ะได้
เพราะเสียงข้างนอกเขาแบบ
เอาประธานเด็ด อนุโมทนาสาธุกับ ผู้มีบุญทุกท่านค่ะ สุดยอด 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 สุดยอดมากเลยค่ะ
สาธุค่ะ
โอ้ย
อะไรแค่นั้นแหละก็ถ่าย
โอ้ยอนุโมทนาสาธุกับผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
เนี่ยพอพี่มาเนี่ยทุกคนแบบงานเข้างานแบบรวดเร็วมากเลยเจ้าค่ะ งานเดินเข้า ดีมากทุกคนก้มหน้าก้มตา
อนุโมทนาสาธุกับแม่มนค่ะ
ไม่ทาสีแม่เหรอ
มาตรงหน้าต่างนี่ก่อนนะ
เอาสิ
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาเอาโอเคโอเค ยังไม่ผลิตเลยอ่ะ
สวยงามมากค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
เดี๋ยวไม้ก่อน
สวยงามมากค่ะแม่มนจ๋าอนุโมทนาสาธุจ้า
สาธุค่ะ
สาธุ
บุญทาสีให้นะคะ
ทางนี้แม่กินตลา แม่กินตลาขึ้นบันได อนุโมทนาสาธุจ้า
หลวงพี่หลวงพี่เอากล้องมาไม่ต้องใส่ไอ้ความจำก็ได้เจ้าค่ะ กดเด่นๆนะนะ
ทางนี้
สร้างภาพมันไหมหลวงพี่
ทางนี้น้องอ้ำค่ะ
เอาจังสันเดี๋ยวมันจะลุก
อนุโมทนาสาธุค่ะน้องอ้ำค่ะ
สาธุค่ะได้บุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ชาวโลกทั้งหลาย
สวยงามมากเลย สว่างไสวกัน
เดี๋ยวไปไปงานไปงาน
จะฟ้องดำเอง
โอ้ย
อนุโมทนาสาธุค่ะยายเล็กค่ะ
แม่ป้าหยีเลื่อนชั้นแล้วอะ
ยายเล็กค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ
ขึ้น
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ดาวดึงแล้วอะ
สาธุสาธุ
สุดสุดยอดเลยค่ะ
รุ่นรุ่นอะไรนะคะ
รุ่นรุ่นอ๋ออ๋อค่ะ
ตรวจตรวจงานตรวจงาน
สุดยอดค่ะ
รุ่นรุ่นสวยเว้ย
รุ่นรุ่นตรวจงานอายายเล็กมองกล้องอีกหน่อยนึง
แม่อย่าลืมเอาอบูตันเยอะๆนะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ตรงมุมแม่เห็นป่ะ
มุมนี้ก็สวยมากเลย
ตรงนี้แม่ไม่ต้องทาแล้วนะจ้ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ สวยสวยมาก
สวยสว่างสวยที่มาแล้วสว่างสวยไปเลยนะคะเห็นไหมน่ะ
สว่างสวัย ค่ะ สวยสวยมาก
วิมานสว่าง
สุดยอด สุดยอด
ภาพนี้นะสงสัยแบบว่าเอาแบบว่า
หน้าต่างสวยงามมาก
ต้องเป็นออกแบบ
เขายกทีมเลยเลยบ่
เออถ้าเข้ายกทีมเนี่ยแบบหูย
วันนี้เราจะเอาไม่รอดมันจะไปไอดอล
พิธีก่อนก็ได้มีเวลาตั้งคำถามแน่นอนเลยอะ
เดี๋ยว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  ซูมไอดอลยังจะไม่รอดจะไปออกแบบชีวิตเหลือ
ซูมนี่จะไปไม่รอดเราจะมาเอาไอดอลอีกแล้ว
เวลาเวลาเขาถามอะไรนี่เขาเตรียม
ทาสีโบสถ์กันค่ะ ด้านนี้ยายเล็กกับท้ากันไงเอาเอาเข้าไปยายเล็กอนุโมทนาสาธุค่ะ
ได้บุญด้วยกัน
ค่ะ ด้านนี้กับน้องอำ ตาสว่างสวัยกันหมดเนาะโอ้ย
เป็นงานเป็นงานถอดผ้าไปออก
สุดยอด <laughs> เอาสองคนดาดฟ้านะมองกล้อง
บนดาดฟ้าเหรอคะ
ค่ะ ดาดฟ้า
โอ้ยเอาบุญมาฝากค่ะน้องทุกคนทุกคนเด้อ
อนุโมทนาสาธุนะคะ
ได้บุญด้วยกันนะคะ
ด้วยกันนะคะทั้งเทวดา
สาธุค่ะ
ภายนอกและภายในอาคารนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ
งานค่ะ
เบื้องหน้าด้วยค่ะเอาบุญมาฝากทุกคนในกลุ่มไลน์ทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube ทุกช่องเลยค่ะเด้อ
วิดีโอนะคะ
ไม่ได้บันไดลงบนเพราะจำรหัสไม่ได้ถ่ายของพี่น้อยนะ
อันนี้ตัวได้เลยเออใส่ยาได้มาก เอา
หมูปิ้ง
โอ้ยหมูปิ้งค่ะพี่น้อง
อ้ามที่เรียกมากินก็จะเนี่ยอยู่ในตู้เย็นอันเนี้ยมันไปตรงไหนอยู่ในตู้เย็นเลยเปิดอยู่ในถุง
ในตู้เย็นตรงในครัวใช่ไหม
จ้า
มาแดงๆตรงแดงอีกแล้ว
ตรงแดงๆนี่มัน
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ไม่กินแบบนี้มันเหมือนกับมันอร่อยอะเนาะมันแบบมันได้บรรยากาศ
Ah, du er ikke tør.
Nej, men der sker ikke andet, end du får hvide fingre.
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.